เฮ้ยนักล่ารัตติกาลขนาดเลยแม็ก
และ
ไม่เคยเลย
โหดมากอะ
แล้ว
ฉันว่าอัศวิ
สมัยก่อน
เรา
น
ตากูรู้สึกกูเดาอะไรออก
เฟี้ยวอะไรเรานั่งเล่นดิสเดียวกันอะ
การเออแล้วเฟี้ยวอะไรขนาดนั้นวะ
ในหัว ไอ้ทูโดนไอโม่โซโล่ แล้วมันก็จะแบบ
กูอยากให้เห็นภาพนั้นว่ะ
แล้วมันก็จะหัวร้อน
แม่งมาแน่เฮีย ดักทุ่มเมื่อกี้นึงอะ
แล้วทำไมต้าไปเล่นซับวะ เอ้าต้าปิดไมค์ไปแล้วเหรอ
ไม่ยังอยู่
อ๋อ เฮียนึกว่าเมมจัดเลย
ไอ้แม็กมันอยากเล่นเอดีไง
มึงโดนแน่ส้นตีนทูตรงนั้นเฮือบเฮือบ เฮ้ยแล้วเฟี้ยวไปป่ะจะเล่นดิสเดียวกันทำเฮียอะไรวะ
เออ
แล้วเฮียทูเล่นป่าด้วยข้อมูลแม่งรั่วจัดอะ
เออข้อมูลเลนมึงรั่วดิ
ไอ้สัส
เอาเฮ้ยเฮ้ยมึงดูมาดิเฮ้ยดู
มาอยู่มาอยู่
โอ้ยสัส เอา เฮ้ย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 ใจเย็น
ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่
ใจเย็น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 
เออเออ
อุ้ยอยู่กันโคตรเยอะไอ้เหี้ย
แล้วกูฮุกโดนด้วยไง
กูโคตรยาวอ่ะผมแม่งเท่าเตะ
โอ้ยไม่แม่น
เออ
เลยไอ้เหี้ย
ไม่แม่น
ฮุกไก่สัตว์มันบัฟมาเปล่าวะทำไมมันไกลอย่างวะ
ไม่เป็นที่สกินคอลเลอร์ใช่ปะ
เอออ๋อเป็นที่ skin เหรอ
คอลเลอร์มัน เอากูพูดไปเรื่อยตามนี่แหละ
เอ้าเฮ้ยตา
ไอ้ดูปิดไมค์ทำไมเนี่ยเขาเล่นกัน
ไม่ได้ปิดเปิดอยู่
อ๋อ เออ
เหี้ยกูฟาร์มอยู่กูจะตายอยู่แล้วให้กูมาฟาร์ม
เล่นกัน <laughs> ไม่เชื่อหรอก
แม่งอยู่นู่นห้าตัวไอ้เหี้ยใจร้ายมาก
มึงกล่าวมึงตายจริง ไอ้ตาป่ามึงอยู่ไหนแล้ว
เออ
อยู่ล่าง
นั่นไง
เยี่ยมาก่อน เออ บอดเลนมึงโง่นักเน่
แน่ใจนะดู
เอาลักเดินมาดิ
โง่โง่ดูทำไร
ล้างน้อง
เวลหนึ่งเลซินมันได้แค่นี้โอ้ยเหี้ย รู้ศักยภาพตัวละคร
<laughs>
กูสอบพอดีอะดิเฮียกะคลิปถูกด้วย
ไอ้ตูมึงไปป่ามึงยังสมองไหลอีกอะ
ไอ่ทูหลังตรงแล้วตอนเนี้ย
เดี๋ยวมาเตรียมโยกดิกูแล้ว
งูยีไก่เหี้ยล่างแล้ว
<laughs>
ทำไมมึงถึงเอาตัวแบบนั้นมากดอนิเวล ไม่เอาแอสซัสซินมากดไว้
ตาย
เฮ้ยเหี้ยมี อุ้ยโมตาย
อุ้ยคิวเอ็กซิคิว
โอ้เอสคิว
เออขนาดนั้น
เดี๋ยวกูฟาร์มก่อนเดี๋ยวพวกมึงเจอกูที่
ครับผม
กูไปแน่ ไอ้เหี้ยหลักแม่งก็เป็นเลยก็ไม่รู้มีล็อกก็ไม่ล็อกไอ้เหี้ยเดินถอยหล่อนปะวะ
เออ
เอ้า กูจะบ้า ตายอีกแล้ว
ไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะ
โอเคเกือบแล้ว
แหมกูรู้กูรู้
มาเสียเที่ยวเว้ย
จะเที่ยวคุยเลยกูมาฟาร์ม
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูตีกบอยู่เดินเอาวะ เอาน้องแล้วเล่นบนเองไม่ให้ข่าวสารเลยเลยเหรอเนี่ยคงวอดอะไม่วอดเหรอ
เอ้ยอยู่มังกรอยู่มังกร
อ๋อฮะ ไอ้เหี้ยกูไม่มีข่าวอะไรเลยอะออบเจกอะ
ไม่บอกเลยเหรอ
กูอุตส่าห์บอกอ่ะ
มันไม่มีเหี้ยอะไรเลยวอร์ดยังไม่มีเลยตรงมึงอะ
มันเห็นเว้ย เมื่อกี้มีบอกตรงเนี้ยแล้วกูก็เดินไปตี
เลนมึงมืดตึ๊บเลยอ่ะมันไม่มีสักดอกเลยวะกูไม่กล้าเดินเลยเฮียแล้วโม่แม่งหายตัวแล้วแม่งไม่ทำสเปซ
บอด
เอาละภาพนั้นเลย
มา
ชัดไหมไอ้ต้า
โดนโดนเฮ้ยกูไม่มีเตะไอ้เหี้ย
ไอ้ทูโดนไอ้โม่โซโล่ แล้วมันก็จะแบบ
กูอยากให้เห็นภาพนั้นว่ะ
แล้วมันก็
เฮียมันไฟสลึกเลยเฮียมันเลยเต็มเลย
ไอ้เหี้ยอาร์ตมันเดาสิ่งนี้ไว้อะแล้วมันก็เกิดขึ้นอะ
อะไรวะ
ที่มึงโดนไอ้เคียโม่อะ
ไอ้เหี้ยกูคนตาบอดอะ
โอ้ย
จ้ะ
สัตว์เอ้ยไม่แฟด
ไม่เป็นไรเราคุ้มก่อน
โอเค
ผมสิทูตายโง่
เอาดิ
ดูดิ
ขนาดนั้น ลูกเลยไหม
สวย
เย้ย โอ้ยตายเลยบอสมาแก๊งไม่บอกวะ
โอ้ยกูจะบอกมึงทำเหี้ย
เออ กูตีแล้วไง
เออเป็นเพื่อนกันไม่บอก
แล้วเป็นเฮียโม่มันตีออบเจกต์เร็วด้วยนะ นั่นไงเหี้ย
อันนั้นออบเจกต์ทีมกูนะ
เอ้าแล้วมึงหลบอย่างเงี้ยมึงรอดไงฮะ
เอ้ายี่ไงรอดเลย
ไม่รอดไม่รอดไม่รอด
มันมีไข่เด้อทูระวังไอ้อาร์ตซ้อนนะ
เอาไอ้ทูเอา
เฮ้ยเฟซบุ๊กเหรอ
มาดูกูทำไม
ได้แล้ว
ไปเล่พวกเหี้ยนั่นก็โดนบ่อยจังวะ
นั่นน่ะดิ
อุ้ย
สัตว์โดนได้ไง
โคตรไก่เฮียกูบอกเลย เฮ้ยเฮีย เสีย
โอ้ยเที่ยวเรื่องว่ะ
ทำไมขึ้นไวจังวะ
ในที่สุดมันก็ทำได้ เอ้าสวยอ่ะ
โมไปแก๊งแล้ว
ตายนะ
ดาเมจ
เฮียกูกำลังจะวางบ่อให้มันติดล็อกเฮียเตะไปกัน
ไม่ติดหรอกไอ้เหี้ยบินไปนู่นแล้ว
ไอสัตว์ไม่ติดเพราะมึงเตะนั่นแหละ
ไม่อะไม่ใช่ แม่มันก็เดินเข้าป้อมไอ้บอสล็อกหาแม่มึงในป้อมไง
ทำไมเมื่อกี้ไหวอยู่โห
มึงจะเถียงกันทำเหี้ย
กูเล่นตัวนี้มาอย่าง
เหี้ย
อะไรวะ
ช่ำชอง
ฆ่าแม่งเองแบกกูไม่ไปละไม่ไปละ
เฮ้ย
ได้
<laughs> ไปละ
เฮ้ยเฮียสู้หน่อยวะข้างล่างเฮ้ยมึงยอมให้มันดิดว่ะขนาดนั้นเลย
เอาดึงเพื่อนกูไหม
ก็กูอยากดึงอ่ะมีปัญหาอะไรปะล่ะ
หลังเข้าดู
เออรู้อยู่ เสร็จแล้ว โอ้ยขอรถหน่อยก็ไม่ได้ เฮียโมนี่แหละไป
อุ้ย
ไอ้สัตว์ ไปก่อนมึงอะ
โอ้โหย
เอาเฮียตัวนั้นไหลไปสู้ไอ้บอส
เอา เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมานี่หน่อยถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยมานี่หน่อย ถอยมานี่มานี่มานี่
โอ้ยเหี้ยมีคนเทเล
อดหมดอดหมดอดหมด ขอละกันป้อมมาขอละกันไปไหนต้า อ่า
เฮ้ยทำไมทำงั้นวะ
ช่วยหน่อยดิ
โดนนะลองงี้ต้ามาช่วยนะ
ไอ้ต้ามาช่วยกูหน่อย
ไม่เอา
อืมอืมย่ำแย่
อ้า
อือ
เจ็บตูดเลยเฮีย
ย่ำแย่
ภูมิใจในทีมตัวเองว่ะไอ้เหี้ย
เมื่อกี้
ในที่สุดแม่งก็ทำได้
มึงยังด่ามันอยู่เลย
เหี้ยกูภูมิใจแล้วอย่างน้อยมันก็ solo queue พวกมึงไอ้ปุยมันหมดสิทธิ์สู้กูแล้วนะมึงรู้ปะ
ตัวละตา ตามึงบอดเดี๋ยวมึงก็ตายไอ้ทูมึงระวังนะ
เหี้ยมันสู้กูไม่ได้แล้วมึงดูตังค์กูเดี๋ยว
เออคือมึงบอดอยู่แล้วอะคือมึงไม่แพ้ทางมันอะ
เฮ้ย
เฮ้ยปุยมึงเอาขนาดนั้นเลย
จะมาแข่งกันทำไมวะเฮ้ยไม่เอาครับพี่ไม่มีใครทำอะไรมันได้เลยเหรอ
เจอตัวเจ้าปัญหาแล้วเหรอ
เออเหี้ยอ้วน โอ้ยโอ้ยโดนเลยแบบนี้ เอา เฮ้ย
อุ้ยตาแม่นเกินเปล่า
<coughs> น้ำเงินมาเห็นเดี๋ยวก็เป็นปมด้อยนะเว้ย
กูเอาปมด้อยไปให้น้ำเงินไปแล้วหนึ่งอะ
<laughs>
เสกปมด้อยเข้าท้องไอ้ยาก็โดนกูอะปมด้อยอาลีอะอาลีเจ็ดโดนกูอะ
แนวไหนเนี่ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงมิดวอลกันทำไมเนี่ย ทีมกูล่างก็ไม่เขีย กูไม่ภูมิใจกับไม่กี่ละ อ้าวแล้วทิ้งกลางเพื่ออะไรวะ
คือกูไม่ได้ทิ้งกูเคลียร์อยู่
บอสทำไร
ยี่ตอนแรกมันอยู่กันสี่ตัวเหลือมึงคนเดียว
แม่งกลับบ้านพร้อมกันหมดเลย
เอาเฮ้ยไม่เอาพี่อะ
หยอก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 
หยอกเหรอ
พี่ไม่หยอกพี่ไม่หยอก
ไงเอดีกูเฮีย
เอดีมึงเหรอ
อันนั้นไม่ใช่เอดีกู
เออไม่ใช่ <laughs>
พอแล้วพอแล้วแม็ก ไอ้แม็ก
เอาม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 าบิชอปมา
โอ้เกียวตีแรงอยู่นะ บอกอย่างนี้โดน ไปเลยไอ้เหี้ย
ยัง
อัน
ได้อยู่
ตีแม็กอันตีแม็ก ไอ้ตาใจร้ายเกินไอ้ที่นี่เพื่อนนะ
ไอ้ไรอะไร
มาไอ้
เว้ย
เรา
เหี้ยเอา
กูตีไก่แล้ว
เหี้ยตา
<laughs>
เหี้ยแม่งล็อกหัวกูสองที
เอาเมื่อกี้โดนมึงสองทีเลย
ไปแล้วเจอกัน
เออไอ้เหี้ยกูพยายามหลบแล้วแหละติดหนืดที่มันโดยสัตว์เหี้ยนักเวทนั่นแม่งเล่นกู
แม็กเพื่อน
เฮ้ย
หลบ <laughs> หลบกระโดนเงี้ยหลบกระโดนครับ
โอ้ย ไร้ทางรอดแล้ว
เอ้ยหมีมันหมดความอดทนกับมึงอะ
เปิดอันตีใส่เลย
เออกูโดนใครมัน
เฮ้ยกูพยายามจัดการกับนักเวทข้างบนที่สุดแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าวโอ้โห
เอา เดี๋ยวผมแย่
มึงไก่จริงนะเว้ย
เดี๋ยวผมแย่นะครับ
เฮีย
มึงโคตรไก่อะ
ขอวาดครับขอวาดครับกูหลวงตา
ให้แล้วให้แล้ว เต็มเลย
เว้ยเฮียมึงดูไม่มีหวาดสักดอกกูเทเลไม่ได้หรอกนะ
จริงเหรอ
เออไอ้เฮียกูอยากไปเล่นมากเลยเนี่ยเฮีย
ไม่เทเลเลนเทเลเลนดิวะ
ไอ้เอาไง
นี่แหละ
มึงเอาไงกับไอ้เฮียนี่เนี่ยไอ้เฮียนักเวทข้างบนเนี่ย
จะเสียกู ตัว มันมีอติมันมีอติ ไปเลยเชี่ยตาบอด
<laughs> แขนแขนจัด
เฮ้ยพี่ใหญ่ยาท่านพี่
เอ้า
พี่ก็ใจเย็นหน่อยดิวะ ไอหมี่มึงมารับผิดชอบเลยตัวเลยเนี่ย
พี่กูโล เหี้ย กูมันตายแทนแม่งอีก
โอ้ยเฮียอะไรเอ้ยเฮียอะไรเนี่ย
เหี้ยโม่ตาย
เฮียดงเห็ดปี อ๋อ ไอ้ตูลองนะมืดนะมืดมากนะตูอย่างที่ทราบทีมเราไม่มีหวาด โอ้โหเล่นสลึกเลย มารับมา
เออ รับหน่อยเอ รับหน่อยน้องโอ้ยหมี่ดิ ว้ายรีบไปเชียวไอ้พี่ ไล่ตาตายเลยไอ้บอส
กูไม่ตายหรอ
ตัวนี้ บอก
มันปิดประตูไม่ให้ไปเลยเอ้า
<laughs>
เฮียรักกูยังตายได้อีก
เฮ้ยไอ้เหี้ยมุนโดมันเด็กเหี้ยไปหน่อยแล้ว
เอ้ยมึงเจอพี่ใหญ่กูดิ
มึงรับผิดชอบดิหมี
แล้วอ๋อเหี้ยนี่มาทำไมเนี่ยเหี้ยนี่ก็นาวลิอะไรของมึงวะจะเล่นอะไรกันแน่วะ
ไอ้สัตว์หางโฮแกนเนี่ยใครก็ได้เอาแม่งเอาไปที
หักโหกแก
อ่าฮ่า
นั่นไงแม็กเพื่อน
เอ้ย
มามึงมามึงดีมา โอ้ย
กูตีไม่โดนไม่ชินจอ
สวย ไปก่อนหนึ่งมันม่วงหายธานอสตาย
เอาไอ้ต้าเรามาใช้เรื่องที่มึงจะว่าฆ่ากูไหม
มันอาจจะใช่ก็ได้เว้ยทู
เออใช่ว่ะ
เฮ้ยไปเร็วเฮ้ย
ดู
อ๋อ
มันอาจจะใช่ก็ได้ทู
ดงฟ้าเห็ดล้วนนะไม่ต้องเข้านะ
แม่งมีเหตุไอ้เหี้ยโม่วายอยู่ตรงนี้เม็ดหนึ่ง
เฮ้ยแล้วเพื่อนกูเข้าไปตายกันแล้วเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วไอ้เหี้ยปัตตานีเพื่อนกูลุยแล้ว
อุ้ยมึงก็แรงเหมือนกันนะมึงตี
ไอ้สัตว์ที่กูทำ
กูเหรอ
กูไป1,200อะที่กูโดนไอ้แม็กเมื่อกี้
กูใส่ทุกอย่างอะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยอ้วนนี่แม่งโซโล่กูได้ไงวะ
เออมึงโดนเห็ดไง กูเลยใส่ต่อ
ระวังนะไอ้เหี้ย
เห็นเม็ด 800ไอ้ต้าไอ้เหี้ย เม็ดเดียว
ไอ้เหี้ยนั่นเขาล่อเข้าปัตตานีวะ
ตายแน่พวกมึงอะ มึงตายแน่สัส
<laughs> ไอ้บอสมึงแฟดอีกแล้วเหรอ
โอ้ยเหี้ยอ้วน เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยอ้วนนี่ออกไปดี เหี้ยอ้วนแม่ง
ผมบอกเขาไม่ฟัง
อะไรเนี่ย
ปิดกำแพงดักกูทำเหี้ยอะไรวะ
ฮิตบ็อกเฮีย
เออไม่เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้
มึงเอาแม่งไอ้เหี้ยเนี่ย เออ
เออ ไม่เป็นไรกูได้มังกร
เอาหมดหมด
โอ้ ย โอ
หมด้
ย
โอ้โหถ้า
ไม่ได้ไม่ได้ทูไม่ต้อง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  what if ไม่เอา
ป่วย energy ไม่เพียงพอ
ทีมกูเหมือนมีแท้งสี่ตัวมุนโดแม่งสามอ่ะ
เออไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลยนี่กูเมื่อยมือไปหมดแล้วนะ เฮ้ย
เข้าไปใส่ด้วย
ไอ้เหี้ย ชิบหายแล้ว
โหดมากหมีมึงอ่ะ
ก็อดซิลล่า vs คองเฮ้ยข้างบนอะไรวะนะ
<laughs> เยี่ยมีแต่กอซิลล่ากอซิลล่าข้างบนอะ ไอ้เหี้ยหมีก็โง่ไม่เลิกไอ้ควายแกงแม่งไป
เหี้ย ไอ้ที่อาร์ตแม่งอยู่ในนี้แหละเดี๋ยวเข้าน้องเชื่อกู
สองรอบไร้ความหมายสุด
มึงแทนไอ้เฮียนั่นว่าอาร์ตเหรอ
กูไม่ได้เล่นโม่ไอ้สัตว์
ไอ้ทูมันเอาบาลอนแล้ว
ไอ้เชี่ย มันอยู่
เอาอยู่เอาอยู่
ๆเฮ้ยไม่เอาไปดิ
ภูมิใจวะ
ภูมิใจในตัวเพื่อนมึงจริง
ไอ้สัตว์แล้ว มึงก็ไปเปิดตำแหน่งให้เขาดูเหี้ยมึงฟาร์มอยู่ล่าง
เอ้าเหี้ยให้หมาตัวเนี้ยมาเคลียร์
เอาเหี้ยมันต้องเป็นไอ้เหี้ยโวลิมีเนี่ย
ๆไอ้เฮียฟูริแบร์ไอ้แอนิเวียแม่งดักกูอีกอะ อ๋อไอ้หอยอะ
โอ้เหี้ย
กำแพงดักกูไอ้ส้นตีนนี่แม่ง
มือกูหงิกกูงอหมดแล้ว
บอยยังไม่ตายเลยเหรอโหดไปปะ เอาอีกแล้วเอา
แม็ก
เอ
อีกแล้ว
แม็กรอหน่อย
อ
ไอ้ทูปิดหลังมึง
ไอ้ต้องดู
อุ้ยเยอะมาก
อะไร เหี้ย
แต่พวกกูเติมไว้เฮีย
กูเพิ่งรู้ว่าลีซินแพ้แอดเลย
ไม่ชอบไอ้เหี้ยอ้วนเลยว่ะไอ้เหี้ยกูทำอะไรมันไม่ได้เลยนะเว้ยตัวเหี้ยนั่นน่ะเฮ้ยแล้วทีมกูเป็นอะไรเนี่ยทำไมมึงอยู่กันแต่ตรงนั้นน่ะ
อ่ะ ตานี้กูทำอะไรได้บ้างเนี่ย ชิบหาย
โอ้ยเหี้ย
โอ้โห แรงจัง
โอ้โหเจ็บมาก อุปกรณ์ครบ
มันโดมันอึดมากเลยตอนนี้
อึดสัตว์หมาฮะ
เอาไงเอาแม่งดีวะเหี้ยนักเวททีมมึงกวนตีนเกิน
<laughs> นักเวท มากูเป็นลูกน้องนักเวท
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกันดิกันดิไอหมี หมี อันปกติก็มีมึงไม่ต่อยมันหน่อยอ่ะ เอาหมี เอาไปเองยืนหลังสุดอ่ะโอ้
เอา
<laughs>
ไอ้มึงมาอีกกูก็ทำอะไรพวกมึงไม่ได้มึงดูไอ้หมีกูดิเหี้ย
นี่กูจ่ายจะมึงอีกมึงงอนหมดแล้วนะ
เอาทำอะไรไม่ได้เลย
ไอสัตว์แม่งทีมนักกล้ามอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงดูไอ้เหี้ยแอนิเวียดิดู
เฮ้ย
ไปมีไว้มีไว้มีไว้
กูทำอะไรกับมันดีเนี่ย
เฮ้ยมันเน้นกูมันเน้นกู เน้นกูได้ต้าได้
กูไม่ได้ตั้งใจนะเว้ย กูจะเอาตัวอีกตัวหนึ่งอ่ะแต่มันเดินออกอ่ะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยรับหน่อยรับหน่อย
วางโล่อยู่วางโล่อยู่
โอ้บาดเจ็บอย่างหนักบาดเจ็บอย่างหนักครับ แบบนี้
แอดมันแค่พอกิน
อ้าว carry กูตายแล้วไอ้เหี้ย แต่มันมีอีกตัวหนึ่งยังเลือดเต็มอ่ะ พวกมึงว่าไงอ่ะ
บอสกูเราไปช่วย
<laughs> ไอ้บอส
บอสกูมาแล้ว ตามเพื่อนกูเลย บริษัท มาดิเพี่อ้วนมันไม่มีอันติปะเผื่อมันมี
ไม่มี
เอ้าดูให้ได้ด้วยเหรอ
โอ้ยนายใกล้มีได้ทู
เฮ้ยเอ็งไม่มา
เลยนะ
ถ้ามีมันก็กดไปแล้ว
ช่วยพี่ไล่เหรอน้อง
โอ้ยพ่อไงเชี่ยจะตายห่าแล้วแม่งทุบกูปั้งเดียวกูล่วงแล้วมัน
โอ้โหมันจะเดินตามมึงยังไง
เหมือนมันทำไม่ได้อ่ะ
เฮียมึงก็ปาเฮียนั่นใส่มันแล้วเดี๋ยวกูเตะให้
พูดเหมือนง่ายเลยเฮีย
ไปก็ได้วะเฮีย
ซับมึงวอร์ดเท่าไหร่วะ
ครับกูเหรอวอร์ด93
เก้า
อุ้ยโหดมาก
โหเฮียอะไรเขาต้องเป็นร้อยแล้วไอ้เฮียนี่ตัวเกมจะเท่าไหร่แล้ว
<laughs> กู60
พ่อมึงอะมึงทำอะไรกันเนี่ย
แม่งมีกำแพงอยู่สองตัวไอ้เหี้ยทีมนู้นอะที่เหลือเป็นพวกนักเวท
กำแพงเอนิเวียเนี่ยกูว่าหนักสุดเลย
วิ่งไปหน้ากูมงอะปักปัก ไปดูดิ ไอ้รักยิงไม่ได้แค่นั้นละ เรายังตีแรงกว่ารักเลย
ไอ้เฮียกำแพงอะไรนะ
นั่นน่ะดิ
เอาแม่งหน่อยไหม
อุ้ยไอ้ที่มุนโดเลือดเท่าไหร่วะนะ
ไม่เอาดีกว่า
เฮ้ยชิบหายแล้วโอ้โห
7,500
สนิเกอร์หน่อยไหมไป
เรียบร้อยไอ้บอสตายแล้ว
ไอสัตว์แล้วแม่งถอยกันหมดเฮียกันมัน
ไอ้เฮียไม่ใช่ทาง
ชิวแล้วจะเอา
ไม่ใช่ความคิดที่ดี
วอย
นำทีมโดยยักษ์ใหญ่เฮ้ย
แม่งใหญ่จริงดูแม่งนี่
<laughs> โคตรยักษ์ใหญ่โอ้ยเหี้ย
ออกไปได้ปะไอ้เหี้ย
แม่งโคตรเป้งเลยไอ้เฮีย
ทั้งเลือดทั้งโล่ไอ้สัตว์เหี้ยอะไรน่ะ
ไอ้เฮียบิชอปนี่คือใครวะเนี่ย
โหดมาก
สุรกายเฮียตัวแม่งมันยาวอ่อนสัตว์ไตเงือก
มัน
เฮ้ยเอาดิเอา
ไข่แม่งเยอะ
จะตายปีไหน
ดิเอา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 ดิ
มาแล้วดิ ไอ้เฮียยืนหม่งป้อมอยู่ไหนมึงดู
เอาไอ้ใต้กว่านี้แหละ เฮียตามมันบางกว่า
เฮ้ยเพื่อนมาตอนแล้วเพื่อนมาตอนแล้ว
<laughs> เอาไอ้ต้าก่อนนี่แหละ
เฮียตาวางกว่าบานอะ
มาดิเฮียอ้วน
เออถ้าทำอย่างนั้นก็น่าจะ
นี่เหมือนแม่งสนุกอะไอ้
เอาเฮีย
ตายอยู่
เหี้ย
แล้วกูเตะไปไหนนะ
มึงดูแม่งเล่นคนเดียวพันสแต็กอะ
โอ้
อุ้ยตกใจหมด
เอ้ยมาตามมาตามมาตามมา
โอ้ยเห็ดเหม็น
เออได้มา
กูเล่น MMORPG วะเนี่ย
เออ
<laughs> มึงเล่นเกมโซลเปล่าไอ้เหี้ยมึงตีบอสนั่นน่ะ
โอ้โหน้อง เออ
ด้วยครับขอก้อนหน่อย เฮ้ยกูไม่เกิดอย่ามาทำกูได้ปะ กูได้เว้ยกูได้เว้ยขอก้อนหน่อยขอก้อน เฮ้ยกูได้แล้วทำอะไรได้เนี่ย
โอ้
นี่ได้เพื่อนกู
เปิดบัสสู้เขาเพื่อน อืม อืม อืม
พยายามอยู่เฮีย
นะเว้ยตัวใหญ่
อีตัวโต
เหี้ยตัวใหญ่วะ
อีตัวโตเฮีย
เออ เออ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเดียว
โว้ยเอ้ย
ไอ้ต้ามึงเก่งตูดหรอวะ
เตรียมโหกเลยอะ
รักกันเหรอ
เมื่อกี้เออ
อ๋อนิดนึง
เอาเฮียนี่มันเสือกมีแฟดแม่งตามกูขึ้นมาไอ้สัตว์ ตั้งแต่1,300ไม่ให้เล่นกับแม่มึงนะไอ้เฮีย
ใครจะตีมันนะ
เล่นเฮียอะไรของแม่งไม่รู้กูมากับลูกพี่เว้ยเฮีย
เออ ต้ากูฝากตันหัวมันหน่อยดิเฮียเอากรอบแม่งออกทีนึงดิ
แตก 1,300
เฮ้ยกูตายกูตายเฮียอย่างงี้ ป้อง
<laughs> ไปก่อนหนึ่ง
ไอ้เหี้ยแตก1,300
เออไอ้ทูสนุกจังเว้ย
ไม่รู้กูแบกทีเนี้ยไอ้เหี้ยกูกับบอสอะสองคนดูที่เหลือดิไอ้
พ่อมึง
เออ
เหี้ย